อันนี้ต้องลองกด pace มัน แบบต่ำๆนิดนึงเพื่อจะได้ให้แบบตัว carbon plate มันทำงาน
สวัสดีครับผมแอดเพชร Ari Running นะครับก่อนอื่นเนี่ยใครที่เข้ามาชมคลิปของเรานะครับและยังไม่ได้กดติดตามช่องของเราผมฝากกดติดตามนะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับโดยวันนี้เนี่ยรองเท้าวิ่งที่ผมจะมารีวิวนะครับเป็น รองเท้าวิ่งของแบรนด์ Hoka ชื่อว่า TK Pack วันนี้มาเป็นแพ็คนะครับเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Hoka นะซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยมันผลิตออกมาเพื่อที่จะเฉลิมฉลองให้กับนักวิ่งทั่วโลกนะครับ
ทั้งหมดในแพ็คมีกี่คู่อ่ะ
มันมีอยู่ทั้งหมด4คู่ครับ4 คู่
มีรุ่นอะไรบ้างครับ
รุ่นเนี่ยจะประกอบไปด้วย Clifton 7 นะครับ Rincon 2 Clifton 8 นะครับแล้วก็ตัวท็อปของมัน Carbon X SPE มาเดี๋ยวผมให้ดูสีกันนิดนึงสีมันจะเป็นแบบสีที่ผสมกับ น้ำเงินกับสีแบบเต้าหู้ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็แซมไปด้วยสีแดงแล้วก็สีทอง คือมันเป็นสีที่หลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะรอคอยกันมาตั้งนานแล้วกว่ามันจะออกมานะครับไฮไลท์ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ตัว Carbon X SPE นะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเอา Carbon X SPE เนี่ยไปเทียบกับรองเท้าคาร์บอนนะครับในรุ่นอื่นเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่า Carbon X SPE เมื่อเทียบกับรองเท้าที่มีคาร์บอนรุ่นอื่นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับข้อดีข้อเสียและวันนี้นักวิ่งที่ผมนัดเจอเขาวันนี้เนี่ยเป็นนักวิ่งที่เขามีรองเท้าคาร์บอนนะครับหลายรุ่นมากๆเขาน่าจะรออยู่ข้างบนแล้วแหละ
ครับ
ไปพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ใน Jet Fitness สาขา The Stadium One นะครับ แล้วผมแอบเห็นแล้วว่านักวิ่งที่รอผมอยู่เนี่ยนั่งอยู่บริเวณตรงนั้นนะครับ จะเห็นว่าบรรยากาศวันนี้เนี่ยคนค่อนข้างเยอะนะถ้าเสียงเนี่ยมันค่อนข้างดังไปหน่อยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมไป นี่ครับอยู่นี่นะครับสวัสดีครับพี่โย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือโฉมหน้านักวิ่งนะครับที่จะมารีวิวร่วมกับผมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ยูแนะนำตัวนิดนึง นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชริญญากาญจนาเสวีนะคะ หรือว่าชื่อมิยูค่ะ
ผมว่าหลายๆคนคงรู้จักพี่มิยูอยู่แล้วนะครับเป็นคุณหมอบ้าพลังหลายคนอาจจะเรียกแบบนี้ แล้วก็เขาชอบล่าถ้วยล่าแบบถ้วยรางวัลอยู่แล้วตามสนามวิ่งต่างๆนะครับ
อืมค่ะ
แล้ววันนี้จะมารีวิว feeling ของตัว Carbon X SPE ด้วยกัน
อืม
ผมเห็นแอบเห็นเนี่ยพี่เอาอะไรมาเต็มไปหมดเลย
ใช่ <laughs> ก็จะเป็นรองเท้าตระกูลคาร์บอนทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นของเราเองทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ก็คือทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วก็เป็น
ครับ
Vaporfly Next Percent นะคะคู่แรกนะคะคู่ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ
ครับ
Nike
Alphafly
Alphafly
Next Percent
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Hoka Carbon X อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกเลยนะคะของ Hoka
อันนี้เป็น รุ่นหนึ่งนะครับ
ที่มี carbon plate
ใช่ครับแล้วก็นี่ตัวนี้ปะ
แล้วก็อ๋อใช่ตัวสุดท้ายใหม่ล่าสุดเหมือนกัน
ตัวที่ใส่อยู่ นะครับ
Saucony Endorphin Pro นะคะ
อันนี้เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่นานนี้นะครับ
สวยงามมาก
แล้ววันนี้ที่พิเศษเลยผมเอาตรงนี้มาให้พี่ Carbon X SPE
ตัวใหม่เพิ่งออก
ใช่ครับเป็นแพ็คของ TK Pack นะครับ
โอเค สวยมา
เดี๋ยวจะให้พี่เนี่ยใส่รุ่นนี้เนี่ยแล้วก็วิ่งแบบให้รู้ feel เพราะมันเป็นตัวที่พี่ยังไม่ได้ลองใส่ใช่ไหม
โอเค ใช่ยังไม่เคยมีมาก่อน
ยังไม่เคยวิ่ง แล้วก็จะไปเทียบกับพวกนั้นเลย
ได้เลย
เราจะมาดูว่าข้อดีข้อเสียหรือสิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ
อือฮึ
ติดตามไว้ให้ดีเลยให้พี่มิยูลองใส่เลยครับ
อ่ะโอเคค่ะ
ต้องบอกว่า วันนี้พิเศษมากๆเพราะว่า แอบบอกก่อนว่าพี่มิยูเนี่ยเพิ่งเสร็จจากเคสของคนไข้นะครับแล้วก็มารีวิวกับ Ari Running ต่อเลยเนี่ยดูหน้าตาสดใสเหมือนยังไม่ได้ทำงานมาก่อนนะครับเหมือนเพิ่งตื่นอ่ะพี่
มันเบาปะ มันเหมือนมันเบากว่า Carbon X ตัวเดิมเออมันเบากว่านิดนึงแล้วก็เหมือนตัวอันเนี้ยมันกระชับข้อเท้ามากขึ้นหรือเปล่า
เบาขึ้นใช่ ไหม ผมว่าในตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนเดิม
เออ
มันจะมีเหมือนแบบว่าเป็นใช้หนังนะครับเข้ามาตรงบริเวณส้น เนี่ย
อ๋อไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวแอบดูหน่อยแอบดูตัวเก่าอ๋อไม่มีอันเก่าไม่มี
ใช่ครับ มันจะใช่ มันจะกระชับข้อเท้ามากกว่าพี่มิยู
เออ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 
แล้วก็ผ้ามันน่าจะสบายกว่าตรงเนี้ยนะครับ
ใช่สบายกว่า ตรงมิ้นท์มันก็สบายกว่าแหละนิดนึงอ่ะเออมันพอดีข้อเท้ามากกว่าเออดีดี
ใช่ เดี๋ยวเข้าโจทย์เลย
อืม
โจทย์วันนี้ก็ง่ายๆครับพี่เดี๋ยวไปวิ่งกันตอนนี้เราอยู่ที่เจสฟิตเนสเนาะก็จะต้องวิ่งกันบนลู่ก็วิ่งไปจนกว่าจะรู้
ค่ะ ได้
feeling เลยครับพี่
โอเค
เสร็จแล้วก็มาเปรียบเทียบกันกับเจ้าพวกนั้น
ได้ได้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยพี่
อ่ะลุยลุยลุย
ไป ตอนนี้เราก็เริ่มทดสอบนะครับการวิ่งกันเราเดิน warm กันก่อนเป็นไงพี่
อืม
feel แบบว่าตอนที่ลงน้ำหนักไงบ้างครับสำหรับ SP
ยังบอกไม่ได้มันเหมือนใส่รองเท้าปกติอ่ะมันเหมือนใส่รองเท้าเดินปกติ
ได้ครับ
ต้องค่อยๆลุยเลย
เริ่มเร่ง speed กันเลยไหมครับพี่ ตอนนี้อยู่กันที่ pace 8ก็ยังเดินไหวอยู่ใช่ไหม
<laughs> จะเริ่มลุยละ8นะคะเริ่มมา 7ละเริ่มจะเป็น
พี่ มา7 แล้ว
jog แล้วอันนี้7ครึ่งค่ะค่ะ
จริงๆต้องบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยก็คือเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อวิ่งในการทำความเร็วระยะไกลมากกว่า full marathon น่ะก็คือประมาณ50กิโล100กิโลอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของตรงนี้คิดว่าเป็นไงบ้างพี่ใน pace ประมาณนี้พูดได้ไหม
ก็ ยังโอเคอยู่ แต่คือความรู้สึกนะถ้าเทียบเป็นรองเท้า racing ค่ะ
ครับ
เหมือนตัว Hoka เนี่ยมันจะไม่ได้แนวแบบว่า racing เลยแบบ กด pace 4 pace 3อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะอารมณ์แบบ conservative นิดนึงอะแบบประมาณว่า support แล้วก็ให้เราวิ่งได้ไม่เร็วมากแต่ได้ยาวๆเออ
แล้วก็ ด้วยตัวพื้นมัน ฐานมันกว้างอ่ะพี่
เออใช่ใช่
จะมั่นคงด้วยนะครับ
ใช่ อย่างถ้าแบบเราไปใส่ Next Percent มาลงอย่างเงี้ยมันจะแบบ รองเท้าลำบากอืมแต่อันนี้มันลงได้สบายๆอ่ะ อ่ะทีจะเริ่มลด pace
ลดอีกแล้วนะครับเราจะอยู่กันไม่นานนะใน pace ที่มันเยอะๆ
อ่ะ pace 6
ปกติต้องบอกว่าพี่มิยูเนี่ย ชอบวิ่งอยู่ประมาณ pace เท่าไหร่
สักถ้าเป็นวิ่งลู่ก็จะสักแบบ pace 5ถ้วน
ยอด
โอเคอันนี้ pace หกนะ
มาเดี๋ยวมองไปเรื่อยๆพี่ก็เดี๋ยวไปแตะที่ pace 5ได้เลยนะครับ
pace หกก็ยังไม่รู้สึกว่าต่างจากรองเท้ารุ่นอื่นๆทั่วไป เดี๋ยวขออนุญาตเป็น pace 5เลยนะคะ
ไปที่ pace 5 pace 5ไม่พอนะครับตอนนี้กดไปประมาณ pace 4
เราสี่ครึ่ง
430นะครับตอนนี้ยังอยู่ที่ pace 430
อันนี้ต้องลองกด pace มัน แบบต่ำๆนิดนึงเพื่อจะได้ให้แบบตัว carbon plate มันทำงาน โอ้
สุดยอดนะครับพี่ แล้วปกติวิ่ง pace นี้อยู่กี่กิโลอ่ะพี่ถ้าบนลู่อ่ะ
บนลู่เหรอ บนลู่ถ้าเป็นบนลู่ก็จะขี้เกียจละ <laughs> แต่ว่าถ้าแข่งก็จะ อย่างเงี้ยได้อยู่10 โล
โอ้โห
เฮ้ยมันเด้งเด้งมาก
พลังงานเยอะ
เด้งเด้งเด้งแล้วก็
ผมว่าวันนี้ทำงานน้อยไปนะครับเหลือพลังงานมา วิ่งได้ขนาดนี้
รู้สึกว่า มันกระชับข้อเท้านะ เออ
ผมว่า มันค่อนข้างเด่นในเรื่องของความมั่นคงแหละพี่เท่าที่ผมเคยแบบเคยลองใส่นะมาอีกแล้วไม่พอ
เออใช่ใช่ สี่ถ้วนลองสี่ถ้วน
สี่ถ้วน
358
358ไปแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นเพจธรรมชาติของคุณหมอพี่ยูนะครับ
ไม่ได้ ลองรองเท้าไง พอเป็น pace แบบ สามปลายๆอ่ะรู้สึกว่า มันหนักเท้า พี่ว่าพอวิ่งไปพักหนึ่งนะ pace 430ก็ยัง รู้สึกว่าค่อนข้างหนักเท้า
ครับ
ถ้าเทียบกับตัวอื่น ขอลองเป็น5เนาะ pace 5โอเค pace 5อันเนี้ยเริ่มแบบ รู้สึกสบายเท้าแล้ว ไม่รู้สึกว่ามันหนักเกิน
แต่ตอนแรกพี่มิวบอกว่าจะวิ่งเพจ2นะครับตอนนี้ลดมา5ครึ่งแล้ว
จริงๆอ่ะแนะนำสำหรับมือใหม่นะอันเนี้ย
ครับ
เพราะว่ามันค่อนข้างแบบ เออ รองเท้าได้เต็มมากจริงๆเทียบกับคาร์บอนคู่อื่นๆอ่ะเป็นคู่ที่คือรองเท้าค่อนข้างแบบมีพื้นที่ ให้เราลงเท้าได้เยอะ
โอเคครับพี่
รู้สึกว่าแบบกำลังแบบ วิ่งสบายๆอ่ะ แล้วก็ไม่หนักเท้าเกิน
เหมือนพี่มิยูวิ่งชิวๆนะ
จริง
แต่ถ้าพี่มิยูวิ่งจนรู้ feel เนี่ยเราก็จะไปรีวิว feeling กันต่อนะครับทุกคน
ๆโอเคค่ะ
สี่ครึ่งทีตอนนี้นะครับเหลืออยู่ประมาณ150 เมตรนะครับพี่มิยูเร่ง speed ไปจนถึง pace 417นะครับ9ครับ8 7 6นะครับ5 4 3 2 1ครบ จำนวนพี่เดี๋ยวกดหยุดได้เลยเดี๋ยวค่อยๆลงมาก็ได้ครับพี่มิวค่อยลงมาเรื่อยๆไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะไป รีวิว feeling กันต่อนะครับก็วิ่งกันแบบจนพี่มิยูรู้ feel แล้วแหละนะครับเดี๋ยวตามไปดูต่อเลย และตอนนี้นะครับก็เข้ามาในส่วนของรีวิว feeling
อืม
ก็เดี๋ยวจะให้พี่มิยูเนี่ยพูดถึง feeling ของมันแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกับสี่รุ่นนี้ด้วยนะครับ เริ่มจากภาพรวมก่อนเลยพี่มิยู
งั้นบอกตั้งแต่ตอนใส่รองเท้าเข้ามาเลยเนาะก็คือรู้สึกว่าพอใส่เข้าไปอ่ะพื้นข้างในมันนุ่ม
ครับ ครับ
อาจจะเป็นเพราะมันบุ ด้วยผ้าสองชั้นมั้ง
ตรงนี้ช่วงนี้มันคือมันจะมีเหมือนกับเอา material หรือว่าวัสดุที่มันทำให้กระชับข้อเท้าแล้วก็สบายเท้าเพิ่มเข้ามา
อ๋อ อ่าใช่ มันนุ่มๆข้อเท้านะคะแล้วก็รู้สึกว่า ตอนเหยียบเข้ามามัน
เราลงน้ำหนัก
นุ่มกว่ารุ่นคาร์บอน X ปกติ
ผมว่าด้วยส่วนที่มันแบบมันปรับเรื่องผ้าเยอะแหละผมว่านะคือถ้าให้เทียบกันเห็นได้ชัดเนี่ยเนื้อผ้ามันจะต่างกัน
อ๋อ
นะครับตัวนี้คือ
ค่ะ
Carbon X ตัวแรก
ค่ะ
ก็อันนี้คือ SPE นะครับ
ค่ะแล้วที่พิเศษกว่านั้นคือด้วยความที่มันเป็น limited สีสวยมาก มากมาก
หลายคนเนี่ยรอแล้วก็จ้องกันเลย
จริงคู่นี้นี่สีนี้นี่คือแบบโดนมากจริง
ออกไปประมาณแบบเกินครึ่งแล้วพี่ตอนนี้
จริงเหรอ
ใช่ต้องบอกว่าใครที่แบบอยากได้สีเนี้ย รีบมานะครับมันใกล้จะหมดแล้วแล้วตอนที่ลงน้ำหนักอะพี่ตอนลงน้ำหนักทำความเร็วหรืออะไรเงี้ยเป็นไงบ้างพี่
ก็ อ่า ก็ จริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าพี่อ่ะเป็นคนสาย sprint เนาะวิ่ง pace สี่
ครับ
นะคะก็แต่เมื่อกี้เราเริ่มวิ่งตั้งแต่ pace 7เนี่ยยังรู้สึกปกติเหมือนใส่รองเท้ายังบอกไม่ได้ ว่าแบบรองเท้านี้มันดียังไงอ่ะคือปกติยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่พอเริ่มมาเป็น
ครับพี่
pace 6 pace 5เนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันวิ่งสนุกขึ้น
ครับ
เออหมายความว่าพอวิ่งไปแล้วมันแบบไหลๆไปเรื่อยๆไหลๆไปเรื่อยๆเลยค่ะแต่พอ
ครับ แต่เมื่อกี้ พี่มิยูเหมือนกดไปถึงเพจ3เลย
ใช่
เป็นยังไงบ้างพี่ตอนช่วงเวลานั้น
คือ พี่ว่าพอเราเริ่มกดให้มันเร็วมากกว่า pace 5ขึ้นมา มันแบบเหมือน มันจะรู้สึกหนักเท้าแล้ว เพราะว่าเวลาเราทำความเร็วเนี่ยรองเท้าน้ำหนักก็มีผลค่อนข้างเยอะเนาะเวลาที่จะทำความเร็วก็พี่เริ่มรู้สึกว่ามันหนักเท้าแล้วแล้วพี่ก็เลยลองเพิ่มมาเป็น
ครับ
pace 5
ครับ
5ครึ่งใหม่ ก็รู้สึกว่ามันสบายคือลองแบบปรับขึ้นขึ้นลงลงหลายรอบ
ครับ
ก็รู้ว่าเออจริงๆอะ pace 5ขึ้นไปอะอาจจะตอบโจทย์มากกว่า
ประมาณ
สำหรับคู่นี้
เท่าที่ผมไปดูเมื่อกี้ประมาณ5ถึง530เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบตอบโจทย์
อืม อ่าตอบโจทย์
อันนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับตัวพี่มิยู
อ่าสำหรับพี่ค่ะ
นะครับ เพจประมาณ530ก็คือตอบโจทย์พี่มิยูในรองเท้าคู่นี้นะครับ Carbon X SPE
ใช่ก็รู้สึกว่าถ้าวิ่งแบบใช้คู่นี้วิ่งอ่ะแล้วเราจะสามารถวิ่งไปได้แบบระยะไกล
ครับ
ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะโดยที่สามารถลงน้ำหนักได้เต็มเท้า
โดย เรามาพูดในส่วนของข้อเสียของมันบ้างดีกว่าพี่มิยู
อืม ก็ ข้อเสียของมันก็คือมันอาจจะไม่ใช่รองเท้าที่เป็นตระกูลแบบ
อ่ะ
racing จ๋าถ้าเทียบกับตัวคาร์บอนตัวอื่นๆที่เขาจะเน้นว่าแบบ
ครับ
เน้นในการทำความเร็ว การแข่ง
ก็คือ3ตัวนี้นะครับ
อ่าใช่ก็คืออาจจะไม่ได้แรงเท่า3ตัวนี้แต่เนื่องจากว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบเน้นระยะการวิ่งเกิน 4.2 โลขึ้นไป
ก็คือเป็นระยะอัลตร้ามาราธอน
อัลตร้ามาราธอนก็ต้องแบบ save เรื่องเท้าแล้วก็ save พลังงาน
พลังงาน save พลังงานด้วยถ้าให้เทียบกับ Endorphin Pro หรือว่าตัว Nike Next Percent หรือว่าตัว Ultra
เว ใช่ใช่
นะครับ Hoka จะหนักกว่า
อืมใช่ค่ะ
อันนี้คือหนึ่งข้อเสีย
ใช่
ที่แบบว่าเห็นอย่างได้ชัด
แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือถ้าวิ่งเทียบกันเนาะระหว่างสี่คู่เนี้ยตอนวิ่งไปเรื่อยๆอะค่ะจะรู้สึกว่าพื้นมันจะค่อนข้าง
ครับ
แข็งกว่านิดนึง
อ่า
แข็งกว่านิดนึงนะอาจจะไม่ได้ต่างเยอะสำหรับมือใหม่อะค่ะแต่ว่าแต่สำหรับสายแข่งเร็วอะมันอาจจะรู้สึกว่ามันแบบกระด้างกว่า
ครับ ครับ
นิดหน่อยในขณะที่สามคู่เนี่ยมันจะนุ่มกว่า
อืม
แต่เด้งเหมือนกันนะเด้งเหมือนกันแต่ว่ามัน feel นิดเดียวค่ะนิดเดียว
อ่า ได้เหมือนกัน ข้อเสียมันก็ต้องตามมาด้วยข้อดี
อืมก็คือมันก็ทำให้เราแบบ support ให้เราวิ่งได้ไกลขึ้นเนื่องจากเออ
ครับ ก็เหมือนกับว่าได้พูดไปตอนช่วงต้นแล้วแหละ
เออว่ามัน save พลังงาน
ทั้งในเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการ save พลังงานนะครับแล้วก็
ใช่ใช่
การลงน้ำหนักได้เต็มเท้าที่สุด
ใช่ค่ะ
ก็จะเหมาะกับตัว Carbon X SPE
ใช่ค่ะแล้วก็สีที่สวยงามมากนะคะอันนี้
อ่า โอเค
<laughs> เออ
มาเดี๋ยวให้พี่มิยูช่วยบอกหน่อยพี่แบบอันนี้คือเลือกเป็นรุ่นเลย
อืม อือหือ
ในระยะแบบอย่าง10กิโลอย่างเงี้ย
อืม
พี่มิยูจะเลือกรองเท้าคู่ไหนในการแบบไปทำความเร็วหรือไปแข่งพี่
ถ้าสำหรับพี่นะ10 กิโลเนี่ยยังไงพี่ก็ต้องเลือกรองเท้าที่เบานุ่มเด้ง
อืม
นะคะก็จะเป็น สามคู่นี้แหละเพราะว่ามัน
เลือกให้ผมสักคู่ดีกว่าพี่
<laughs> เอาคู่เดียวเลยเหรอ
คู่หนึ่งที่คิดว่าถ้าฉันแข่งฉันจะ เอาตัวนี้ไปกดความเร็วไปกด speed เนี่ย
เออ
ได้ไหม
ตอนเนี้ยอาจจะขอเป็นคู่นี้ก่อนเพราะว่าชินกับการวิ่งโดยใช้ next percent และ
ครับ
เอออาจจะเป็นคู่นี้ก่อนเพราะว่า
อืม
Alpha Fly ที่เพิ่งได้มาเนี่ยมันยัง ไม่ชินกับเขาเออมันจะเป็นเรื่องการลงเท้า
อ่า
ลงน้ำหนักอาจจะยังไม่ค่อยชินอ่ะ
แต่คือ สองตัวนี้ทำความเร็วเหมือนกันแหละ
ใช่
แต่พี่มิยูก็จะเลือกตัวนี้แหละไปทำความเร็ว10กิโลมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันใส่สุดแล้วมันไปสุด
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
นี่ก็เหมือนกันเออคือจะบอกว่าถ้าไม่ใช่คนที่ คือคนวิ่งอยากทำ new PB อ่ะโดยที่ไม่ต้องแบบวิ่งเร็วแบบจวดเลยนะอันเนี้ยพี่ว่าเหมาะมากเพราะว่าบางคนที่
อ่า อืม
เพิ่งมาวิ่งไม่นานอย่างเงี้ยค่ะแล้วยังลงน้ำหนักเท้าไม่ค่อย stable อ่ะตัวเนี้ยมันจะตอบโจทย์มากเพราะว่าเราลงเท้าได้เต็มได้เต็มมากขึ้นอ่ะได้เต็มมากถ้าเทียบกับคู่นี้เออใช่
ครับ อ่า แล้วก็มีความเด้ง อันนี้คือเห็นได้ชัดนะครับ
นี่ เห็นได้ชัดเลยเนี่ย
แต่นี่ผมจะบอกว่า
อ่า อ่า
เหมือนกันนะผมว่าเนี่ยคือพื้น Carbon X ธรรมดากับ SPE เนี่ยเหมือนกัน
อือหือ
ตรงนี้เต็มเท้าสุดเห็นเนี่ยเห็นแบบ
อ่าเออใช่นี่เทียบกันเลย อ่ะสามคู่
เห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับ ตรงนี้เต็มเท้าสุด
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งข้อดีของมัน
อืม ใช่
แต่ว่าถ้าต้องการเรื่องของความเด้งหรืออะไรด้วยก็ต้องนี่
อ่าใช่อาจจะเป็น
เด้งแล้วเบา
ขึ้นมาหน่อยเด้งและเบา
ใช่
สำหรับ21โลก็พี่ว่ามันยังเป็นพี่ยังเลือกเหมือนของ10โลเนาะก็คือใส่สูตรเหมือนกัน
ใส่สุดเหมือนกัน
อ่าก็เป็นเหมือนเดิม
เลือก3รุ่น
<laughs> สามรุ่นนี้
คือเมื่อกี้คือเหมือนได้ตอบคำถามไปแล้วว่าถ้าเป็นในระยะฟูลมาราธอนหรือว่า 42.195 เนี่ย จะเลือกเป็นตัว Carbon X ใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าเป็น42เอาคู่นี้เลยเพราะว่าคือ อย่างที่บอก
SPE ด้วย
อ่า SPE ด้วยเพราะว่าวิ่ง42โลมันเป็นวิ่งระยะไกลเนอะแล้วก็มันจะอย่างถ้าเราวิ่งแข่งอะเส้นทางการแข่งอะมันจะยาวแล้วก็ค่อนข้างมีหลายพื้นผิวอะ
นะครับ ครับ
เออถ้าใช้คู่นี้วิ่งมันจะสบาย
ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าต้องให้ทุกคนที่สนใจเนี่ยลองมาใส่มัน จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบ
ค่ะ
feeling ประมาณนี้หรือเปล่านะครับ
ค่ะที่ Ari Running Concept Store นะคะใกล้หมดแล้วนะคะแอดเพจบอก
ใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วถ้าใครสนใจ รองเท้าคู่นี้เนี่ย ราคามันจะอยู่ที่ 6,990 พี่ สามารถหาซื้อได้ที่ Ari Running Concept Store สาขา Central World แล้วก็ arirunningstore.com มี 2 ช่องทางให้เลือก
อ่าค่ะ
นะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามที่สงสัยเกี่ยวกับรองเท้ารุ่นนี้เนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย และผมฝากอีกนิดนึง คือเห็นที่เห็นสีตัวนี้นะครับ ตอนต้นคลิปผมได้พูดไปแล้วว่ามันคือสี Hoka TK Pack นะครับ หรือว่า Team Kit นั่นเอง จะเป็นสีที่เขาออกมาเป็นคอลเลกชันหลาย ๆ รุ่นนะครับ ซึ่งก็มีทั้ง Clifton 7 Rincon 2 Clifton 8 นะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่มิยูเนี่ยฝากผลงานที่เกี่ยวกับการวิ่ง ให้ทุกคนได้ติดตามกันหน่อยพี่
ค่ะก็ตอนนี้ต้องบอกว่าพี่แบบไปอยู่สายไตรและกำลังจะเข้าวงการไตรแบบอย่างเป็นทางการนะคะก็จะมีงานแข่งไตรนาวีแต่ว่าจะลงเป็นประเภททีมก็จะมี
ครับ
ดาริ่งว่ายพี่กอฟสุรัมพาปั่นแล้วก็จะมีพี่อะวิ่งเป็นสุดท้ายวิ่งเออน่าจะเป็นงานวิ่ง หลังโควิดครั้งแรกที่พี่จะไปลงเนาะ
ใครที่อยากติดตาม เกี่ยวกับการซ้อมของพี่มิยูในช่วงนี้นะครับ ก่อนที่จะไปแข่ง สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มิยูมากๆที่มาร่วมรีวิวกับ Ari Running นะครับ
ค่ะ
ครั้งต่อไปถ้ามันมีรองเท้าที่มันแบบว่าตอบโจทย์พี่มิยูอีกผมก็จะเชิญชวนมาวิ่งด้วยกันอีกนะครับพี่
อืม ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
สำหรับวันนี้ผมกับพี่มิยูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ